ต้นนี้เป็นมะละกอสมบูรณ์เพศหรือมะละกอกะเทย ตอนจากกิ่งมาปลูก เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูลักษณะของดอก ดูดอกกะเทยดูอย่างไร และต้นเนี้ยสังเกตแล้วมีดอกกะเทยแบบหลากหลาย ทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์อยู่ในต้นนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มจากดอกสมบูรณ์เพศที่สามารถติดลูกได้นะครับ ดอกจะมีลักษณะแบบนี้นะ ดอกมะละกอสามารถบอกเพศได้ 100% นั่นก็คือดูจากนี้ครับ แกะกลีบดอกออกมา เราจะเห็นเกสรตัวเมีย เกสรสีเหลือง เกสรตัวผู้ แล้วก็มีรังไข่ ซึ่งเกสรตัวผู้เนี่ยจะแนบชิดอยู่กับรังไข่ ถ้าครบแบบนี้เขาเรียกว่า ดอกสมบูรณ์เพศหรือดอก Elongata ดอกสมบูรณ์เพศที่ติดลูกได้สามารถให้ผลแบบนี้นะครับ ให้ผลแบบนี้แบบนี้ ในดอกในต้นนี้ต้นเดียวกันเนี่ยมีดอกอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า ดอกสมบูรณ์เพศที่ไม่สามารถติดลูกได้ นั่นก็คือดอก Reduced Elongata ผมเด็ดออกมาให้ดูนะ นี่คือดอก Reduced Elongata คือดอกที่มีเกสรตัวผู้จริงครับเนี่ยเป็นสีเหลืองๆส้มๆอยู่ข้างใน แต่ลักษณะดอกเนี่ยรังไข่เขาเล็กนะครับ เกสรตัวเมียก็เล็กนะครับรังไข่เล็ก เกสรตัวเมียก็เล็กนะก็เลยไม่สามารถติดลูกได้ครับ เพราะไม่ครบ3อย่างเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้และรังไข่นะครับ นี่คือดอก Reduced Elongata นี่ครับ ดอกสมบูรณ์เพศที่สามารถติดลูกได้เป็นลักษณะนี้นะนี่นะครับ เกสรตัวผู้เพิ่งจะแห้งไปนะครับทีนี้ในต้นเนี้ยมันมีอีกดอกชนิดหนึ่งดอกนี้นะครับ ดอกนี้นะครับเป็นดอกที่เรียกว่าสมบูรณ์เพศแต่เป็น Carpelloid Elongata คือลูกออกมาจะไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับ ลูกไม่สวยนะถ้าลูกปกติคือ Elongata เนี่ยลูกจะได้ลักษณะนี้นะครับ ยาวๆเรียวๆนะนี่คือ Elongata แต่ลูกนี้ไม่ใช่ครับ ลูกนี้เป็น Carpelloid Elongata นั่นหมายความว่าเกสรตัวผู้เนี่ยนะเกสรตัวผู้เขาเจริญมาเชื่อมติดกับรังไข่นะครับ เกสรตัวผู้จริงๆเขาจะมีหน้าที่อยู่ล้อมรอบรังไข่ แต่เกสรตัวผู้เขาเจริญเติบโตมายึดมาติดกับรังไข่นะครับ แล้วก็มีเกสรตัวเมียเนี่ยครับ กลายเป็นดอกคาเพนลอยนะครับ ผลก็จะออกมาบิดเบี้ยว อย่างเงี้ยไม่ค่อยติดหรอกครับนะมีอีกผลหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยมาจากดอกที่เกิดจากคาเพนลอย Elongata นะ เดี๋ยวเขาจะร่วงไปนะครับ ลูกนี้ถ้าติดก็ต้องเด็ดทิ้งเพราะว่าลูกเขาไม่สวยนะครับนะลักษณะนี้มี3ดอกเลยครับเนี่ยต้นนี้มี3ดอกนี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นคาเพนลอยเนี่ยครับลักษณะของดอกมะละกอ ถ้าเราจะศึกษานะ ถ้าเราปลูกแล้วเราเอาไว้ศึกษาด้วยนะครับ เราก็จะได้รับความรู้ว่ามะละกอทำไมติดลูกน้อยนะไม่ดกนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับคนที่ ต้องการหาความรู้นะผมก็ศึกษามานะครับ ผมก็ศึกษาดูจากตำรานะครับ สังเกตอ่านจากตำราประกอบ ก็นำมาบอกกล่าวเล่าให้พี่ๆน้องๆที่สนใจได้ฟังกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ